สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง fibo เก้าเก้า นะครับ วันนี้มาอัปเดตคลิป BTC กันต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับ ก็วันนี้วันที่ สิบแปด นะครับ มีนาคมเนาะเวลาประมาณ เก้าโมงเช้านะครับ ก็ เมื่อวานนะครับนะไม่มีอะไรมากเนาะก็อยู่ในทรงกราฟจาก กราฟล่าสุดที่เราคาดการณ์กันไว้ว่าจะไปแถว สามหมื่น กว่าเนาะ ถ้าใครติดตามผมมานะครับ ก็คาดว่าพวกเราน่าจะไปถูกทางนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ ถ้าตามคลิปนะครับ หลังจากล่าสุดนะครับ ราคาพุ่งมาถึง สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับ เมื่อวานผมได้วางแผนไว้ละวันนี้มาดูนะครับ เพื่อ confirm ตัวเองก็เลยทำคลิปนะครับ ก็ทรงยังอยู่ใน pattern ของ Head and Shoulder Week นะครับ ซึ่งจุดสูงสุดมันจะอยู่แถว สี่หมื่นหกพัน นะครับ แต่จุดจุดที่ณตอนนี้นะครับ ประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนนี้ที่ยังมีโอกาสก็คือ สามหมื่นเจ็ดพัน นะครับเนาะก็ยังยังกาวไว้เสมอนะครับนะกาวของผมยังยัง รอคำตอบนะครับ ซึ่งทั้งกราฟสถิติทั้งอะไรนะครับ ล่าสุดนะครับมี Fibo มาสองตัวเนาะที่ทำไว้ก่อนหน้านะครับ Fibo ตัวนี้เป็นตัวเล็กนะครับ ซึ่งอยู่ในฐานล่าสุดที่มันกำลังหลุดขึ้นไปนะครับ จุดหลุดเป็น สองหกสามศูนย์สอง นะครับ และทีนี้นะครับ ปกตินะครับ ถ้าหลุด แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มันจะไปประมาณ หกสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สองหมื่นเก้าพันสามร้อย นะครับ ซึ่งตรงนั้นน่าจะมีแนวต้านอยู่เยอะพอสมควรนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะไปดู volume ให้นะครับ ตอนนี้เราต้องดูทิศทางในเรื่องของ Fibo ก่อนอันดับแรกเลยนะครับ อ่าทีนี้ถ้าเกิดขึ้นไปที่ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ และขึ้นต่อไม่ได้ลงเลยอย่างเงี้ยนะครับ มีโอกาสนะครับ ที่มันจะลงมา test เส้น neckline ก็คือ สองหกสามศูนย์สอง ซึ่ง neckline แรกนะครับ มัน test เรียบร้อย สองสี่เจ็ดห้าห้า ถึงเหมือนจะ test ไม่ผ่านนะครับ แต่ก็ผ่าน นะครับ แต่ทีนี้ให้ระวังจุดตรงที่ว่าเหมือนไม่ผ่านแล้วก็ผ่านนะครับ นั่นนั่นก็คือแนวรับยังไม่หนาแน่น แล้วแนวรับยังไม่ชัดเจนนะครับ ที่ซื้อกันขึ้นมานะครับ เพราะว่าอ่าเจอกับข่าวดีทางตลาดนะครับเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจบรอบมามันก็ไม่แน่คนจะทำกำไรอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ คือคนจะขายอ่ะนะครับ อะไรก็จะห้ามไม่อยู่นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันยังมีโอกาสนะครับลึกๆเนาะถ้าไปถึง สองหมื่นเก้าพัน นะครับ มีโอกาสย่อลงมาที่ สองหกสามศูนย์สอง ใครมารับแถว สองหมื่นเจ็ดพัน เนี่ยถือว่าตัวเองอยู่กลางทาง พร้อมที่จะโดนเขี่ย แต่ถ้าใครไปมั่นใจว่าเฮ้ยมันจะไป สามสี่ หมื่น ลองเสี่ยงถือไปนี่อันตรายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าดูในคลิปผมนะครับ อ่าเราจะต้องมี stop loss ไว้กันตัวเองนะทุนอยู่ยังดีกว่าติดดอยนะครับนะดอยรอเนี่ยอันตรายนะครับ เจอมานักต่อนักแล้วนะครับ ทีนี้พอมันลงมา test ที่ สองหกสามศูนย์สอง ถ้าเกิดแนวรับเนี้ยมันเป็นแนวรับใหม่ อย่างที่ผมเคยบอกไปช่วงก่อนหน้านั้นนะครับ คลิป สองสาม คลิปที่แล้วนะครับ ที่ว่า สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า เป็นแนวรับใหม่ ไอ้ neckline ตัวนี้ก็แนวรับใหม่เหมือนกัน ครั้งก่อนลงมานะครับ เมื่อเมื่อคืนนี้หรือเปล่านะ สองหมื่นหกพันสองร้อย นะครับนะหลุดมาร้อยหนึ่งเลยนะนะเพราะฉะนั้นนี่ถ้ากลับมา test อีกรอบนึงอาจจะเป็นแนวรับใหม่ที่หลุดลงไปก็ได้ นะครับ แต่หลุดลงไปไหนอาจจะเป็น สองสี่เจ็ดห้าห้า ที่ยังมั่นคงอยู่นะครับ รอบที่สองเนาะเพราะรอบแรกก็หลุดเหมือนกัน สองสี่เจ็ดห้าห้า นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสอง สองจุดนี้ขอห้อยไว้ในใจก่อน เพราะฉะนั้นการที่มี สอง จุดนี้อยู่ในใจเราต้อง stop loss กันตัวเองไว้นะคนที่ long แถว สองหมื่นห้าพัน สองหมื่นหกพัน ไปเนี่ยยังมี stop loss อยู่ นะครับนะเพราะว่าเป้าหมายถึงเป้าหมายเราอยู่ สามหมื่น ก็จริงนะครับ แต่ความอันตรายยังมีอยู่ เพราะมันเป็นจุด retest นะครับ แล้วกรณีที่สองนะครับ มีอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าตอนนี้วันนี้จนถึงพรุ่งนี้นะครับ เพื่อให้ดึงแท่ง wick ขึ้นไปอีกแท่งหนึ่งนะครับ มันเป็นไปได้เลยที่จะขึ้นต่อเนื่อง หนึ่งถึงสอง อาทิตย์นะครับ ไปจนถึง สามหมื่นสี่พัน นะครับ เราก็จะไปพูดในเรื่องของ Fibo ใหญ่นะครับ เมื่อกี้ Fibo เล็ก แปดสิบเจ็ดถึงหกสิบสอง อันนี้ก็เป็น แปดสิบเจ็ดถึงหกสิบสอง จะเป็นโซนใหญ่นะครับ ซึ่ง Fibo ตัวนี้ไม่ได้ตีออกมามั่วๆแบบจะวางตรงไหนวางจุดสูงสุดไม่ใช่นะครับ ผมไม่ได้วางตามแท่งราคานะครับ นะผมวางตามเทคนิคของผมอีกทีหนึ่งเนาะมันสูตรใครสูตรมันนะครับนะเพราะฉะนั้นนี่ใครจะรู้เรื่องก็รู้เรื่องกันตรงนี้นะเพราะว่าผมตีเองรู้เรื่องเองนะครับ ทีนี้ ตอนนี้ราคามันมาชนอยู่ที่เส้น แปดสิบเจ็ดจุดห้า ก็คือ สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสี่สิบเก้า นะ แต่ไม่รู้ว่า Binance มันจะมาตรงกันตรงนี้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้ น่าน่าจะไม่ถึงหรือเปล่า นะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่าจุดไฮมันอยู่ที่ไหน อ่าจุดไฮสองเจ็ด แปดร้อยนะครับ สองเจ็ดแปดร้อย จุดไฮ สองเจ็ดแปดร้อยอ่าก็สี่สิบเก้าจุดเองนะครับ ก็อยู่ใกล้เคียงกันเพราะผมดูกราฟ index ไง ทีนี้มันชนตรงเนี้ยนะครับ ก็เหมือนมันชนตรงเนี้ยก่อนหน้านี้สองหกสามศูนย์สองเราจำได้เนาะชนปุ๊บลงไปถึง สองหมื่นสี่พัน เลย ตอนนี้ชนสอง สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสี่สิบเก้า ไม่แน่อาจจะลงไป สองหมื่นหกพัน อีกรอบหนึ่งนะครับทรงนี้นะทรงเดียวกันเลยเนาะนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ไล่ไล่กราฟให้ทันนะไล่ไล่ไล่พฤติกรรมมาให้ทัน แต่ถ้ามันหลุดได้นะครับนะมันอาจจะลงไปก่อนแล้วหลุดก็ได้เนี่ย ครั้งก่อนหน้านี้เมื่อวานนะถ้าใครจำได้ก็คืออ่าช่วงเวลาที่อ่ากลับขึ้นไปที่ สองหมื่นหกพัน อีกทีหนึ่งก็หลุดเลยนะครับ แต่ตอนนี้ชน สองหมื่น เจ็ด แปด สี่ เก้า ยังไม่ลงมานะครับเพราะฉะนั้นวันวันนี้พรุ่งนี้อาจจะมีอ่าเขาเรียกว่าความผันผวนนะครับอาจจะลงมา test สองหมื่นหกพัน ก็คือตอนนี้มัน สองหมื่นเจ็ดพัน ถ้าลงมา สองหมื่นหกพัน ก็ประมาณพันจุดนะครับใครเข้า สองหมื่นเจ็ดพัน อย่างที่เตือนไว้ก็คือระวังไว้นะครับลบเป็นพันจุดนะครับ นะ ทีนี้ถ้ามันหลุดแล้วนะมันกลับขึ้นไปหลุด แปดสิบเจ็ด อีกทีนึงคราวนี้ หกสิบสอง อาจจะเอาไม่อยู่ถ้าลงก่อนนะถ้ากราฟเลือกลงก่อนเอ้ย ติ๊กผิดถ้ากราฟเลือกลงก่อนอย่างเงี้ยแล้วกลับขึ้น มันจะไปถึง สามหมื่นสี่พัน ก็คือ หกสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นอันดับแรกนะครับแล้วก็จะมีการกลับมา test ที่ แปดสิบเจ็ดจุดห้า ใหญ่ก็คือ สองหมื่นเจ็ดพัน ก็ถือว่าเราจะไปตั้งเป้ารอ short กันที่ สามหมื่นสี่พัน นะครับนะจะไปรอ short กันที่ สามหมื่นสี่พัน จะกำไรเยอะนะครับแต่ส่วนตอนนี้เรามีแต่ลุ้น long ขึ้นไปเพราะว่าส่วนใหญ่จับ long กันแล้วตั้งแต่โอ้ย สองหมื่นสองพัน สองหมื่นสามพัน สองหมื่นสี่พัน นะขึ้นรถแถวสองเนาะส่วนใครที่ขึ้นรถแถวแรกนะครับนะเฮ้ยมันไปไหนกันไม่รู้แล้วไอ้พวกนี้นะครับนะเออไปไหนกันไม่รู้แล้วนะครับบางคนอ่า วี พี นะครับ Discord ผมยังอยู่แถวนี้อยู่เลยนะครับยังไม่ออกกันก็มีนะครับนะออกห้องไปแล้วก็มีนะครับนะก็ไม่เป็นไรนะครับ เราวิ่งกันที่ปลายทางเป็น สามหมื่นสี่พัน แต่มันย่อลงมาถ้าเกิดใครที่ถือยาวให้คิดอย่างนี้นะครับ ปิดพอร์ตไปเที่ยวเลยนะครับนะไม่ต้องเฝ้ามันเพราะว่าการลงของมันนี่จะโหดมากนะครับหลังจากถึง สามหมื่นสี่พัน นะเพราะฉะนั้นให้เราเรามัดระวังจิตใจของตัวเองนะครับอย่าไปตกใจปล่อยนะครับถ้าใครจะถือยาวไม่เขาไม่ดูกราฟกันหรอกนะครับนะ อ่ะก็ทีนี้ ผมจะไปเช็คในเรื่องของ อาร์ เอส ไอ แล้วก็ต่อด้วย volume เนาะก็สำหรับ future future ก็ต้อง เอส แอล นะตามที่เตือนไว้ส่วน อ่า Fibo นะครับเราดูตามพฤติกรรมของมันเนาะนะมีสองแผนนะครับไม่ใช่แผนเข้า long นะครับเป็นแผนที่เอาเรา เราอ่าพอจะ เดาล่วงหน้าอ่ะนะประมาณนั้นนะครับนะพี่นะ แล้วก็ทีนี้ จุดแนวรับถ้าใครอยากจะขึ้นรถจริงๆนะครับ ถ้า สองหมื่นหกพันสามร้อย ไม่มานะครับก็ยังไม่ขึ้นเนาะคือถ้าขึ้นน่ะ ก็ต้อง stop loss เพื่อไล่ราคามีมีอยู่หนทางเดียวเท่านั้น นะครับ ก็คือเราสายแล้วอ่ะแต่ส่วนใหญ่ผมเชื่อว่าน่าจะมีของกันทุกคนนะระดับนี้แล้วนะครับมันมันย่อบ่อยมากอ่ะแล้วเราก็ได้ราคาที่ดีกันมากถ้าติดตามกันมา เนาะก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะทีนี้ไปดู อาร์ เอส ไอ นะครับ อาร์ เอส ไอ Week นะครับอยู่ในตำแหน่งที่ หกสิบสอง แล้วนะครับถ้าไปต่อได้อีกสัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็น แปดสิบ ก็น่าจะอยู่แถวๆประมาณ สามหมื่นสี่พัน ได้นะครับ อาร์ เอส ไอ Week เนาะก็เป็นไปได้นะครับ เป็นไปได้ ส่วน อาร์ เอส ไอ Day นะครับเนี่ย นะครับอยู่ในจุดที่ ถือว่าอันตรายพอสมควรนะครับ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ ถ้าเกิดไม่ทะลุในจุดที่เขาเรียกว่า สองเจ็ดแปดสี่เก้า นะครับถามว่าเรา short สั้นได้ไหมพิจารณา short ได้อยู่ เอส แอล ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน สองหมื่นแปดพัน เลยนะครับ เอส แอล สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย นะครับ สองหมื่นแปดพัน ถึง สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย นะครับเป้าหมายที่มันจะย่อไปก็คือ สามหมื่นหกพัน เอ่อ สองหมื่นหกพันสามร้อย นะครับนะก็อย่างที่เราว่าไว้นะครับจุดนี้เป็นแนวรับที่ยังไม่แข็งแรงและก็อาจจะมีหลุดลงไปได้เพราะฉะนั้น short ได้โอกาสอยู่นะครับเนาะเราต้องมี stop loss short นะครับซึ่ง อาร์ เอส ไอ มันต้องมีย่อแน่นอนนะ อาจจะเป็นแค่ย่อนะครับ ส่วน สี่ ชั่วโมงนะครับดูแล้วนะครับเป็นการขึ้นทดสอบจุดสูงสุดนะครับได้ได้ไฮใหม่นะครับแล้วก็ได้สถิติที่สูงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมว่าน่าจะเป็นแผนที่ผมพูดในช่วงต้นคลิปนั่นแหละนะครับระมัดระวังกันไหมลงมาลงไม่เยอะหรอกถ้าใครได้จุดต่ำถ้าใครได้แถว สองหมื่นสี่พัน สองหมื่นห้าพัน มาก็ คิดซะว่ามันเป็นการย่อ นะครับ เนาะส่วนใครจะ short สั้นก็อย่างที่ผมบอกไปนะนะครับ อาร์ เอส ไอ มีประมาณนี้นะครับส่วน แนวต้านนะครับดูแถว สองหมื่นเก้าพันสามร้อย สามหมื่นสี่พัน นะครับเดี๋ยวผมไปดูใน future ให้นะครับอ่ะมาดู volume นะครับ อ่ะมาดู volume กัน ล่าสุดตอนนี้ราคาอยู่ สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย นะครับอยู่ในโซนแนวรับอยู่ ส่วนแนวต้านที่ยังไปไม่ถึงนะครับอยู่ประมาณ สองหมื่นแปดพันสามร้อย ขึ้นไปจนถึง สองหมื่นเก้าพันสองร้อย ก็รวมๆแล้วประมาณเกือบ สามแสน นะครับ สามแสน นะครับเหรียญนะครับก็อยู่ในโซนที่ใกล้ สองหมื่นเก้าพัน อ่ะมันก็ สองหมื่นเก้าพัน พอดีอ่ะ สองหมื่นเก้าพันสองร้อย ถึง สามร้อย พอดีเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราดูจาก อ่า หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะครับก็ถ้าสมมติ short ตรงนี้แล้วโดนกิน เอส แอล ก็ตามไป short ตรง หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตามไป short ตรง หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะก็อาจจะย่อได้ก็คือถ้ามันยังไม่ยอมแพ้ตรงนี้นะซึ่งจุดยอมแพ้แรกนะครับอาจจะอยู่ตรงนี้จริงเราอาจจะ short ตรงนี้ก่อนแต่ถ้าโดนกิน เอส แอล เรากลับขึ้นไป short ที่ สองหมื่นเก้าพัน นะครับซึ่งถ้าดูจาก volume แล้วนะครับกลับมาดู volume ก่อน volume นี้อยู่ฐาน สามหมื่นสองพัน นะครับ ดูจาก สองหมื่นเก้าพัน ก่อนนะครับอ่าอยู่ตรงนี้เนาะถ้าโดนโดน อ่า มีการเติม short ลงมาเพื่อได้ BTC ที่ต่ำนะครับถ้าผมเป็นคน short เนี่ย ผมก็น่าจะมาปิดแถว สองหมื่นหกพัน ต้นๆเพราะแถวนี้ยังมีแนวรับอยู่ แต่นะครับไอตัวใหญ่ไอตัวใหญ่มันไม่คิดอย่างนี้นะครับนะอ่าวานอย่างเงี้ยนะมันไม่คิดอย่างนี้ มันอาจจะเนกินไปที่เดิมก็ได้แถว สองหมื่นสี่พัน นะครับเนี่ยซึ่งข้างล่างเนี่ยมันดูแบบโล่งๆอย่างเงี้ยไม่รู้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ลึกๆในใจป้องกันตัวเองไว้ดีที่สุดนะครับเนาะถึงแม้จะลุ้นขึ้นได้อะแต่ตัวเบ้งสายรองนะครับมีแค่นี้นะครับที่จะล้างขึ้นไปนะครับที่จะล้างขึ้นไปข้างบนเนาะนะครับเดี๋ยวผมดูวอลลุ่มใหญ่ให้เนาะวอลลุ่มนี้ขยับตลอดนะครับมันมันเป็นแรงซื้อขายนะครับ ตอนนี้เจอต้านในใน ในอ่าวอลลุ่มใหญ่เนาะนี่ปรับเป็น ที เอฟ เดือนแล้วนะ นะครับต้านประมาณแสนหนึ่งอ่ะกว่าจะทะลุโซนนี้ได้ แล้วก็แถวนี้ก็ว่างๆนะครับ ส่วนวอลลุ่มจริงๆนะครับจะอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย เลยนะครับ มันเยอะมากนะครับเป็น เจ็ดแสน กว่าเหรียญซึ่งตรงนี้โซนนี้ถ้าจะผ่านได้ ต้องอาศัยข่าวที่บันเทิงสุดๆสำหรับคริปโตก็คือข่าวไม่พิมพ์เงินก็กู้เงินไม่ไม่อัดฉีดเงินอะไรสักอย่างหนึ่งหรือไม่งั้นก็ข่าวอ่าวันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองดอกเบี้ย ลดดอกเบี้ยเงี้ยนะครับเนาะก็อาจจะล้างจุดนี้ได้นะประมาณเกือบล้านเหรียญนะครับ มันไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับล้างไปได้ไปไหนก็ยังไปติดอยู่แถว สามหมื่นสามพัน สามหมื่นสี่พัน นะครับมันยังไม่ไปไหนคือแถวเนี้ยมัน ดอยเยอะมากนะครับ ก็อยู่ที่อ่า โซนที่จะล้างนะครับลองดูวอลลุ่มใหญ่ที่สุดเลยก็ หกหมื่นเก้าพัน ลงมานะครับ หกหมื่นเก้าพัน เนี่ยชัดเจนเลยว่าวอลลุ่ม หกแสน กว่าจะอยู่ สองหมื่นเก้าพัน นะครับ แล้ววอลลุ่มต่อไปที่ใหญ่ๆเลยก็จะอยู่ สามหมื่นหกพัน ถึง สามหมื่นแปดพัน นะครับ สามหมื่นหกพัน ถึง สามหมื่นแปดพัน ถ้ากลับไปดูในกราฟนะครับ อ่ะมันก็จะอยู่ในโซนนี้เลย สามหมื่นหกพัน สามหมื่นแปดพัน ก็อยู่ในโซน หกสิบสองถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นจุดเลือกทางใหญ่ นะครับ เพื่อบันเทิงในการขาขึ้นนะครับก็เป็นกึ่งกลางของกราฟนั่นเองนะจุดกึ่งกลางของกราฟนั่นเอง ซึ่งฟิโบมันจะตอบเรื่องนี้ได้ก็คือเลือกทางเพื่ออะไรนะครับก็ เลือกทางเพื่ออะไรอ่ะ เขาเรียกว่าตอบคำถามก็คือง่ายๆเลยเหมือนเด็กเด็กเขาคุยกันนะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อยู่นี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่นี่นะครับตอนถ้ามันมาถึงกึ่งกลางนะมันมาจากไหนถ้ามันมาจากข้างล่างมันต้องเลือกขึ้นข้างบนถ้ามันมาจากข้างบนมันต้องเลือกลงข้างล่าง นะครับก็ประมาณนี้ นะครับเนาะก็ มันก็เป็นอย่างนั้นนะครับในทิศทางในอนาคตนะครับ ก็สำหรับคลิป BTC น่าจะมีประมาณนี้ส่วนเหรียญเล็กนะครับอย่างที่บอกนะครับ Dominant นะครับนะไปถึง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ นะครับ นะจุด retest นะครับอ่ะจุด retest ตรงนี้นะครับก็เป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิด dominant นะครับไหลลงแต่ BTC ยังขึ้นอยู่นะเหรียญเล็กวิ่งได้แต่ตอนนี้ไหลลงมาประมาณอ่าจาก หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเจ็ด นะลงมาเหลือ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสอง ทำให้เหรียญเล็กเนี่ยพอกระตุกขึ้นมาได้นะครับพอกระตุกขึ้นมาได้แต่จะกระตุกเลยเนี่ยต้องหลุดประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับอ่าที่จะทำให้มันขึ้นนะครับนะที่จะทำให้มันขึ้น นะก็เหรียญที่ติดตามก็จะมี ดี โอ เอส นะครับ เอ ดี เอ นะ เอ็กซ์ อาร์ พี นะครับ อ่า เอ็กซ์ อาร์ พี แล้วก็ อ่า ถ้าเป็น spot เย็นๆจะเป็น Luna นะครับ เหรียญอื่นๆเหรียญอื่นๆ บี ซี เอช อ่า นะครับ เนาะส่วน เอ พี ที กับพวกอ่า เอ พี ที กับ เหรียญอะไรนะ เอ พี ที นี่ไม่ถือยาวนะครับไม่ถือยาว อันตรายแล้วจุดสูงมากนะครับอาจจะจบรอบได้เนาะก็ประมาณนี้นะครับ แอล ที ซี ด้วยนะครับน่าเก็บนะครับก็เป็นตัวหลักนะครับในอดีตที่เคยขึ้นแรงนะ นะครับส่วนใหญ่จะเป็นเหรียญเก่าๆนะครับเหรียญเก่าๆเนาะ Dominant นะครับลุ้นให้มันหลุดไอเปลี่ยนทางกันนะครับ อ่ะก็โอเคแผนก็น่าจะประมาณนี้ครับเจอผมใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับ fibo เก้าสิบเก้า นะครับก็ใครที่สนใจนะครับไม่มีเวลาดูกราฟนะครับนะสามารถสนับสนุนผมได้นะครับสามารถแอดไลน์ fibo เก้าสิบเก้า มาเนาะก็จะได้มาอยู่ในห้อง Discord วี ไอ พี นะครับห้อง วี ไอ พี นะห้องนี้บวกกับจุดกระจายกันนะครับนะอ่าหัวจะบวกอย่างนี้ก็มีน้ำตาซ่อนอยู่เหมือนกันนะครับเนาะเพราะว่าทุกอย่างไม่มีใครร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับนะบวกกันสนั่นนะครับบวกกันทุกวัน กราฟก็มีทุกวันเคลมกันทุกวันนะครับเนาะถ้าใครเบื่อก็เบื่อคำว่าเคลมนี่แหละนะครับนะอ่าเนาะก็ประมาณนี้นะครับส่วนส่วนกลุ่ม กลุ่มนะครับ กลุ่ม Open Chat นะครับ ผมเปิดมาน่าจะประมาณ น่าจะเปิดถึงกรกฎานะครับ เดือนกรกฎาเนาะเพราะว่าเปิดเป็นช่วงเวลาเอานะครับ เพราะบางทีผมไม่ค่อยมีเวลาดูหน้ากลุ่มเท่าไหร่ แต่จะเป็นกลุ่มที่อัปเดตข่าวสารต่อจากคลิปนะครับ เพื่อนๆสามารถดูสัญญาณเตือนได้จากตรงนั้นได้นะครับ ก็จะเป็นกลุ่ม Open Chat นะครับ ลิงก์เดี๋ยวผมจะอัปเดตไว้ใต้คลิปแล้วกันเนาะนะครับสำหรับกลุ่มนี้สามารถเข้ามาพูดคุย เกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีนะครับ ใครมีแนวทางมุมมองสามารถแชร์ได้ไม่มีกฎเลยนะครับ ใครจะเข้ามาโพสต์ขายของอะไรก็ตามใจนะครับในนั้นเนาะเพราะว่าผมจะไปทำเป็นคลิปอ่าเป็นกลุ่มที่อ่าอย่างน้อยเราก็ยังมีการอ่าสอบถามกันได้นะครับเนาะนอกเหนือจากคลิปละกันนะครับ ก็โอเคสำหรับ fibo เก้าเก้า นะครับ วันนี้ก็มีประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ